วันนี้จะมารีวิวรถนะครับสี่ประตูยกสูงนะครับเอ่อ หนึ่งจุดเก้า L D A สีขาว สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เราจัดเดิมๆมาครับ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดุมล้อเหลือน็อตห้าตัวนะครับ ตัวนี้ครับ ไปดูครับว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างครับ เอ่อสำหรับตัวนี้นะครับก็เอ่อจากโรงงานเลยก็มีไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี พร้อม Daylight นะครับ แบบนี้ครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ กันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมสลับดำนะครับ สัญลักษณ์ ISUZU นะครับ ตัวนี้ครับ ไฟเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ เอ่อมาดูจุดพิเศษนะครับ ตัวนี้เราแต่งเป็นแม็กเวลนะครับ ออฟลึกหน่อยนะครับ น็อตก็จะเปลี่ยนเป็นน็อต เปลี่ยนดุมล้อเป็นห้าตัวนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็รัดด้วยยางนะครับ ดีเซนติกอซิล่านะครับ เป็น สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ครับ ครับ แต่ว่าเราไม่โหลดนะครับ ตัวนี้คือลูกค้าเน้นเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแม็กให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ จะเป็นกระจกข้างนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ สีเดียว สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มี แอล อี ดี พร้อมนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ พร้อมเลยนะครับ มาดูด้านท้ายครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม็กเวลนะครับ N ไฟว์ LS นะครับ แบบนี้ครับ ออฟลึกนะครับ แต่ง ยางดีเซนตินะครับ แบบนี้ครับ ครับ ซึ่งจัดทรงเดิมๆนะครับ แบบนี้ครับ ดูด้านไฟท้ายซะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายออกแบบใหม่หมดนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ กันชนท้ายก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ สีขาวแล้วก็ตัดดำแบบนี้ครับ ฝาท้ายนะครับ จะเป็นมือจับโครเมียมพร้อมกล้องหลังแบบ built-in จากโรงงานนะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ ดี ดี ไอ Isuzu นะครับ ไฟท้ายแบบนี้เลยครับ สังเกตได้ว่าตัวรถจะ สูงใกล้ๆเดิมนะครับ แต่ว่ายางจะซีรีส์ลดลงหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับสำหรับลูกค้าคือชอบนุ่มนวลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูภายในสักนิดนึงนะครับ ภายในก็จะเป็นแผงข้างก็จะเป็น ผ้าสีดำนะครับ ก็จะมีกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ แบบนี้เลยครับ ก็จะมีมือจับแบบนี้ครับ สำหรับขึ้นง่ายๆนะครับ แบบนี้ครับ ภายใน ครับ เดี๋ยวจะมาดูประตูหน้าสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะดูแผงข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แผงข้างแบบผ้านี้นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ แบบนี้ครับ เกียร์หก speed ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แบบนี้ครับ จอนะครับ ตัวนี้พิเศษก็มีจอ เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องหลังสามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็ต่อ Android Auto ได้นะครับ แบบนี้ครับ แอร์พร้อมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่มาอันนี้พวงมาลัยก็เป็นเอ่อ multi นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็น multifunction นะครับ พร้อมให้เลยนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อเอ่อสำหรับปรับไฟหน้าให้สูงต่ำได้นะครับ แบบนี้ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีกุญแจรีโมทนะครับ พร้อมเลยนะครับปิดเปิดได้นะครับเอ่อสำหรับท่านที่สนใจนะครับ รุ่นนี้เอ่อสเต็ปหน้าสองหลังสี่ในท้ายคลิปเอ่อเราเตรียมไว้ให้ดูด้านท้าย เดี๋ยวชมกันได้เลยนะครับ ราคารุ่นนี้ครับ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับเอ่อ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับผมครับ